เวลา 38 ปีที่ผ่านมาเราก็ได้พัฒนาบริษัทนะครับในการทำธุรกิจบริการรับเหมาก่อสร้างนะครับจนปัจจุบันเนี้ยเรามีพนักงานของเราเองเนี่ยประมาณ 2,000 คนนะครับประกอบไปด้วย engineer นะครับประมาณ 200 กว่าท่าน นะครับซึ่งไม่นับรวมถึง ผู้ที่มาทำงานเป็น outsource กับเราด้วยอีกก็เป็นพันนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ทำงานรับเหมาในงานก่อสร้างเนี่ยเป็นเรียกว่า General Construction Contractor นะครับ ในประเภทงานต่างๆที่เราทำเนี่ยก็มีทั้งงานก่อสร้างโรงงานนะครับ Industrial Work นะครับงานโยธานะครับ Civil Work นะครับงานอุโมงค์งานใต้ดินนะครับเช่นการขุดเจาะการ วางท่อใต้ดินการทำอุโมงค์ต่างๆนะครับ งานอาคารนะครับงาน commercial building นะครับไม่ว่าจะเป็นอาคารสูงนะครับอาคารหอประชุมนะครับอาคาร commercial building ต่างๆแล้วก็งานทางด้านของ residential building นะครับจะเป็นคอนโดมิเนียมหรือบ้านพักอาศัยนะครับ และในส่วนสุดท้ายก็เป็นงานทางด้าน marine work ก็คืองานที่เกี่ยวกับ waterfront ต่างๆอย่างเช่นท่าเรือนะครับการขุดลอกการทำ jetty นะครับ LNG terminal พวกนี้นะครับ ในส่วนของบริษัทเราเองเราก็จะมีโรงงานที่ให้ ทำการสนับสนุนงานของเรานะครับ อันแรกก็จะเป็นโรงงานผลิตคอนกรีตนะครับเป็น precast concrete นะครับซึ่งเป็นทั้งระบบเสริม เหล็กนะครับคือ pre-stress แล้วก็ precast ปกตินะครับซึ่งมีกำลังการผลิตเนี่ยอยู่ที่ 11,000 cubic meter ต่อเดือน นะครับซึ่งมีอยู่ที่3 location ด้วยการสถานที่เนี่ยนะครับก็อยู่ที่บางนาตราดกม.4 มีที่สมุทรสาครมหาชัยนะครับแล้วก็มีที่ฉะเชิงเทราบางน้ำเปรี้ยว นะครับ ในส่วนอีกโรงงานก็คือเป็นโรงงานประกอบเหล็กนะครับก็เป็นจะพวกโครงสร้างเหล็กต่างๆนะครับ เพื่อการทำ สนับสนุนงานก่อสร้างของเราอย่างเช่นงานโรงไฟฟ้างานโรงงานเหล่านี้เราก็จะทำการประกอบโครงสร้างเหล็กต่างๆของเรานะครับที่โรงงานและจัดส่งไปที่สถานที่ก่อสร้างนะครับ ทั้งสองส่วนนี้เนี่ยนอกจากที่สนับสนุนงานภายในของเราแล้วเราก็ยังมีลูกค้านะครับที่บางครั้งก็มาสั่งซื้อจากเรานะครับมาสั่งออเดอร์จากเราต่างหากนะครับก็จะมีผู้รับเหมาต่างๆนะครับที่มาใช้บริการนะครับ ในส่วนของบริษัทในเครือและบริษัทย่อยนะครับในกลุ่มของบริษัทนวรัตน์พัฒนาการเราเองเนี่ย นะครับตอนนี้เราก็มีบริษัทที่ไปจัดตั้งอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านนะครับในส่วนหนึ่งก็เพื่อเตรียมการขยาย ธุรกิจบริการไปในกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับซึ่งในปีที่เปิด AEC เราก็คงจะสามารถเข้าไปดำเนินการได้มากขึ้นนะครับ ในประเทศพม่านะครับในประเทศเขมรนะครับเป็นต้นนะฮะ ในขณะเดียวกันเราก็มีการ diversify ธุรกิจของเราไปนะครับในธุรกิจทางด้านการบริหารจัดการน้ำเสีย นะครับชื่อบริษัท Utility Business Alliance นะครับ UBA นะครับซึ่ง ลูกค้าของเราเนี่ยก็จะเป็นอย่างเช่นกทมนะครับซึ่งเราเข้าเป็นผู้บริหารจัดการโรงบำบัดน้ำเสียนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นลักษณะของ contract ระยะยาวนะครับ แล้วก็ในอย่างเช่นในที่นิคมอุตสาหกรรมอะไรต่างๆพวกนี้เป็นต้นนะครับ อีกบริษัทหนึ่งที่เราจัดตั้งขึ้นมาเป็นบริษัทย่อยก็คือบริษัทมานะพัฒนาการนะครับซึ่งบริษัทนี้มีวัตถุประสงค์ในการทำธุรกิจในเรื่องการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งเราก็เริ่มโครงการ ที่ทำเป็นบ้านจัดสรรนะครับแนวราบนะครับอันนี้เป็นต้น นะครับ ส่วนบริษัทที่เป็นบริษัท Affiliate Associate เนี่ยก็จะมีบริษัท CIN Estate นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นบริษัทที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นแนวดิ่ง นะครับก็ทำโครงการประเภทคอนโดมิเนียม นะครับโครงการแรกเราก็ใกล้จะปิดโครงการแล้วก็คือที่อิสระลาดพร้าวนะครับซึ่งนี้เป็น joint venture กับบริษัทชันอิสระนะครับซึ่งเป็นบริษัทมหาชนเหมือนกัน นะครับแล้วก็โครงการที่2ก็เป็นโครงการอิซี่นะครับอยู่ที่ถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ส่วนอีกบริษัทหนึ่งก็คือ VSPN Property นะครับอันนี้ก็จะทำโครงการเป็นอสังหาริมทรัพย์อยู่ที่พัทยานะครับเป็นวิลล่านะครับ ในส่วนของกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจของเราเนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยเราจะมีอยู่4ส่วนด้วยกัน ในส่วนแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ การที่เราจะหางานเข้ามาทำในส่วนของเราเนี่ยเราพยายามจะเน้นในเรื่องของงานที่เรามีความถนัด และในงานที่มี margin ที่ดี นะครับเพราะว่างานก่อสร้างเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ประกอบด้วย งานหลากหลายนะครับทีนี้บางงานบางประเภทเนี่ยก็อาจจะมี margin น้อยเพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้ความสามารถเป็นอะไรพิเศษนะครับซึ่งในสำหรับของบริษัทเราเนี่ยเราก็พยายามที่จะ หางานที่มี เรียกว่า margin ที่ดีเพราะว่าต้องใช้ความสามารถพิเศษต่างๆหรือประสบการณ์ต่างๆเข้ามานะครับอย่างเช่นงานอุโมงค์ งานท่าเรือนะครับอย่างนี้เป็นต้นงานโรงไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถใช้ประสบการณ์แล้วก็สามารถที่จะ ได้รับ margin ที่ดีขึ้นนะครับ Strategy ในส่วนที่2นี่เป็นเรื่องของการที่เราพยายามจะขยายงานต่างๆของเราเนี่ยไปในกลุ่มประเทศอาเซียนหรือประเทศเพื่อนบ้านนะครับซึ่งใน ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เคยเข้าไปทำงาน ในลาวแล้วนะครับและปัจจุบันนี้เราก็กำลังสร้างเขื่อนอยู่ในลาวนะครับ เรามีงานในเขมรนะครับที่ทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วแล้วเราก็มองหาโอกาสเพิ่มเติมนะครับ ในเวียดนามนะครับก็เคยมีประสบการณ์นะครับในพม่าเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ เห็นว่าพม่าก็น่าจะมีโอกาสที่ดีมากขึ้นนะครับหลังจากที่เขาเปิดประเทศนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะเตรียมทั้งพนักงานบุคลากรของเรา ที่จะสามารถเข้าไปให้บริการหรือทำงานนะครับในประเทศเหล่านี้นะครับ ในส่วนที่3เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการขยายธุรกิจของเราไปในธุรกิจอื่นๆด้วยนะครับที่สามารถที่จะมี synergy กันมากขึ้นนะครับอย่างเช่นที่เรียนไปตะกี้ว่าเราเริ่มมีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งจากประสบการณ์ในการเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างของเราเนี่ยก็จะสามารถทำให้เรื่องการควบคุมงานก่อสร้างนะครับควบคุมต้นทุนเนี่ยสามารถทำได้ดีซึ่งถ้าเราทำการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของเราเองเนี่ย เราก็น่าจะสามารถที่จะใช้จุดแข็งของเรานะครับในการสร้างกำไร นะครับ ในส่วนที่4ก็จะเป็นเรื่องของการพยายามพัฒนาสิ่งต่างๆภายในองค์กรของเรา ให้มีประสิทธิภาพให้มี productivity ให้ดีขึ้น นะครับเพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับในเรื่องต้นทุนและค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ สำหรับผลประกอบการของเรานะครับในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาและโดยเฉพาะในช่วงของไตรมาสที่2นะครับ สำหรับไตรมาสที่2ของเราเนี่ยนะครับ ผลประกอบการเนี่ยในด้านรายได้เราก็จะมีรายได้อยู่ที่ 1,919 ล้านบาทนะครับ แล้วก็มี net earning ออกมาที่ 27.3 ล้านบาทนะครับเมื่อ รวมตัว non controlling interest แล้วก็จะมีที่ 30.3 ล้านบาทนะครับ ในส่วนของถ้ารวมเป็น 6 เดือนคือครึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ยอดรวมรายรับของเราก็อยู่ที่ 3,739 ล้านบาทนะครับ ตัว net earning ของเราเมื่อ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเป็นที่ 40.4 ล้านบาทนะครับ ซึ่งในส่วนของรายได้ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะประกอบด้วย ส่วนที่มาจากบริการในด้านต่างๆนะครับ ตามที่แสดงเป็นกราฟตรงนี้เนี่ยนะครับ ในส่วนสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนมาจากการก่อสร้างนะครับ ซึ่งใน ปีนี้นะครับโดยเฉพาะในส่วนของ quarter ที่2เนี่ยนะครับ ใน quarter ที่2เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ 82% นะครับ ในส่วนของสีชมพูนะครับอันนี้จะเป็นมาจากรายได้มาจากการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก็คือการรับปันผลเข้ามานะครับ ในส่วนสีส้มนะครับ 13% อันนี้จะเป็นงานที่มาจากงานแม่เมาะนะครับก็คืองานรับ เปิดหน้าดินนะครับแล้วก็ขุดถ่านหินเนี่ยนะครับของที่เหมืองแม่เมาะนะครับก็อยู่ที่ 13% นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยครับก็จะมีเรื่องของ Concrete Product นะครับที่ตะกี้เรียนว่าจากโรงงานของเราที่เราหล่อคอนกรีตเองเนี่ยก็จะมีลูกค้ามาบางส่วนที่มาซื้อเราก็เป็นสีเขียว นะครับตรงนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ เฉพาะ quarter 2นี่ประมาณ30ล้านบาทนะครับก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ นี่ในแง่ของ ตัว KPI เนี่ยนะครับเราก็จะดูในเรื่องของตัวรายได้ นะครับถ้าในตัวรายได้เนี่ยใน Q2 ของเราเนี่ยนะครับ